วิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รถเบนซ์จำนวนมากหลายรุ่นเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นที่อะไหล่มีเยอะอะไหล่หาง่าย เรียกว่ายังนั่งได้สบายๆนะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเนงก็พาทุกท่านมาพบกับการรีวิวรถสปอร์ตสองประตูที่น่าใช้มากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็น E-Coupe ที่มาพร้อมกับออปชั่นเต็มสุดๆ แล้วนอกจากนั้นค่ะ ยังเป็นสเปค เจ็ด เกียร์ และวิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เรียกว่า perfect ทั้งในเรื่องของออปชั่น ทั้งในเรื่องของเลขไมล์และที่สำคัญก็คือราคาก็ดีมากๆอีกด้วย เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทก็เป็นเจ้าของ E-Coupe สเปคเต็มๆ ขาวเบาะแดงล้อ สิบเก้า แบบนี้ได้แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นวินาทีที่คุ้มสุดๆเลย กับการเลือกซื้อรถมือสองในช่วงตลาดแบบนี้นั่นเองค่ะ จะมีออปชั่นเต็มยังไงบ้าง E-Coupe เป็นรถสปอร์ตที่น่าใช้อย่างไรบ้าง วันนี้มาชมกับเน้งแบบเต็มๆกันเลยค่ะ ภายนอกนะคะของ E-Coupe คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะคะ กับเส้นสายที่ดูสปอร์ตสุดๆนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าไล่ไปจนถึงด้านหลังค่ะ เส้นสายของรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวยต่อดวงตาอย่างเดียวนะคะ แต่ใครรู้บ้างว่า E-Coupe รุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่มีค่าเสียดทานอากาศต่ำที่สุดที่ผลิตออกมาบนโลกใบนี้สำหรับรถที่เป็นรถ mass production นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับเครื่องเบนซินค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากินน้ำมันเพียงแค่ สิบสาม กิโลเมตรกว่าๆต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ E-Coupe เนี่ยยังเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่นั่งสบายมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการแชร์ชิ้นส่วนกับ E-Class สี่ ประตูเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ท่านไหนที่กำลังหารถสปอร์ตแต่ยังลังเลใจอยู่ว่าเฮ้ยสปอร์ตไปเลยเนี่ยมันจะกระด้างไปไหม มันจะไม่สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมนะคะ อี สองร้อย Coupe เจ็ด สปีดคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ภายนอกนะคะยังสวยงามมากๆด้วยชุดแต่ง amg Sport Package รอบคัน ทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายสเกิร์ตข้างรอบคันนะคะ ทางด้านบนเราก็จะเห็นออปชันดีๆ อย่างหลังคาแก้ว Panoramic Roof ค่ะ ที่พาดตัวยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังนะคะ จุดเด่นของคันนี้เลยคือล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วค่ะ ที่เรียกว่าใหญ่อลังการเต็มซุ้มนะคะ เป็นล้อแม็ก สิบเก้า แท้ๆนะคะ ที่ออกมาจากโรงงานของ amg เลย เป็นล้อแม็ก amg สิบเก้า สำหรับรุ่นนี้ตรงรุ่นโดยเฉพาะเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เครื่องยนต์ของ E-Coupe คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะคะ รถเบนซ์จำนวนมากหลายรุ่นเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์รุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นที่อะไหล่มีเยอะอะไหล่หาง่ายช่างช่างซ่อมได้เก่ง เพราะซ่อมบ่อยนะ เรียกว่าไม่มีวันไหนอะที่ไม่มีรถที่เป็นเครื่องนี้เข้ามาที่ศูนย์ของเรานะคะ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมมากๆนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เครื่องยนต์ที่ ซี ซี เนี่ยดูเหมือนไม่เยอะนะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คันนี้เนี่ยก็ยังสามารถจะผลิตแรงม้าได้นะคะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ นอกจากนั้นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะ ซึ่งตัวเกียร์ เจ็ด สปีดเนี่ยจะสามารถที่จะ shift เกียร์นะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะกว่าตัว ห้า สปีด ซึ่งเป็นตัวก่อนนี้นะคะ นอกจากนั้นคันไหนที่เป็นรถ เจ็ด เกียร์เนี่ยยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอแดชบอร์ดที่เป็นจอสีน่าใช้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ บอกได้เลยว่ามีความคล้ายคลึงกับ E-Class สี่ ประตูโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ซึ่งก็คือพี่น้องนะคะร่วมท้องกันมาของเอ่อ E-Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะ มีความคล้ายคลึงกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นรถที่สามารถขับได้ทุกวันโดยไม่ต้องกลัวว่าจะกระด้างเกินไปไหมนะคะ ช่วงล่างด้านหน้านะคะ เขาเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut นะคะ ในขณะที่ด้านหลังเนี่ยเป็น เอ็ม บี Multi-Link นะคะ ทั้งหมดทั้งคันแล้วเนี่ยเป็นช่วงล่างที่สามารถปรับแข็งอ่อนได้ตามสภาพถนน หรือเป็นแบบ Agility Control คล้ายๆกับ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ที่เราได้รีวิวไปเมื่อวันก่อนนี้นั่นเองค่ะ จุดเด่นของ E-Coupe คันนี้เลยก็คือภายในนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นภายนอกสีขาวที่ตัดกับภายในสีแดงที่ดูสวยสปอร์ตเซ็กซี่มากๆ ด้วยสีแดง Flamingo Red นะคะ เป็นสีแดงที่เรียกว่าไม่แดงจี๊ดจนเกินไปนะคะ แต่เป็นเฉดแดงเข้มที่สวยงามแล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษานะคะ เป็นสีแดงที่เรียกว่าดูได้นานไม่เบื่อไม่ exaggerate เลยนั่นเองนะคะ ภายในค่ะสวยงามมากด้วยพวงมาลัย เอ็ม จี สาม ก้านนะคะ หลังพวงมาลัยนั้นเนี่ยก็จะมีปุ่ม Paddle Shift สำหรับคนที่ชอบอารมณ์แบบ Shift เกียร์ธรรมดาเองนะคะก็ได้นะคะ แล้วบนหน้าพวงมาลัยเนี่ยก็ยังมีในส่วนของปุ่มปรับต่างๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่าพวงมาลัย Multi Function นั่นเองนะคะ ภายในของเรายังเต็มไปด้วยออปชันต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ COMAND นะคะ เจ็ด นิ้วจอใหญ่นะคะ สามารถที่จะดู ดี วี ดี ได้นะคะ มาพร้อมระบบเครื่องเสียงกระหึ่มอย่างเครื่องเสียง Harman Kardon Sound ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวช่วยดีๆ อย่างกล้องถอยหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปสตาร์ทแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เข้ามานั่งภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดหน้าต่างให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่าหลังคาแก้ว panoramic roof เนี่ย มันจะมีชั้นผ้าใบหนึ่งชั้นที่สามารถเปิดได้นะคะ พอชั้นผ้าใบเปิดไปสุดเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเปิดชั้นแก้วอีกชั้นหนึ่งได้ หลังคานี่คือยาวมากเลยค่ะ จากตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง ที่เราสามารถที่จะเปิดได้แบบนี้นะคะ กินลมชมวิวนะคะ ให้อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ ไล่ลงมานะคะถึงด้านหน้าจอ Command เจ็ด นิ้วตัวนี้ก็คือเป็นจอตัวท็อปแล้วค่ะ ซึ่งจะมีทั้งตัว วิดีโอนะคะหรือว่า ดี วี ดี นั่นเองนะคะ สามารถที่จะใส่แผ่นแล้วก็เล่นเหมือนดูหนังได้เลย แต่เวลาที่เราขับเนี่ยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ ตัว ดี วี ดี เนี่ยมันจะตัดนะคะ เพื่อไม่ให้คนขับเนี่ยเสียสมาธิมาดูที่ตัว ดี วี ดี นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ด้วยความที่ตัวจอ Command เนี่ยเป็นจอ Command รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นจอ Command ออนไลน์แล้วนะคะ ระบบ Navi ซึ่งมากับตัวรถเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะ ทุกคันเหมือนกันในประเทศไทยนะคะ รถที่เป็นเกียร์เจ็ด speed Command ออนไลน์เนี่ยเอ่อเนื่องจากเน็ตนะคะของตัวรถมันไม่รับกับตัวเน็ตของเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเว้น option Navi ไว้หนึ่ง option นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะตัว option ในส่วนของเอ่อพอเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะคะ ก็จะขึ้นภาพจากกล้องถอยนะคะ ขึ้นมาให้ก็เรียกว่าทำให้ใช้ได้งานได้สะดวกมากๆนะคะ อยู่ในรถแล้วก็ต้องให้ดูเลขไมล์กันหน่อยค่ะ คันนี้เนี่ยเรียกว่าใช้มา หกหมื่นสองพัน นะคะ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพถึงได้ใหม่เอี่ยมอ่องอย่างที่ท่านเห็นนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ยังมีการเช็คประวัติศูนย์นะคะ ประวัติการซ่อมบำรุงนะคะของรถคันนี้นะทำให้คุณสามารถสบายใจได้เลยว่า สามารถที่จะเป็นเจ้าของดูแลน้องไปได้ยาวๆเลยทีเดียวนะคะ เครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ ก็ทำงานร่วมกันกับจอ Command ถ้าแผ่น ดี วี ดี ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีระบบ surround เวลาเราดูหนังในรถนะคะ ระบบเสียงตัวนี้ก็จะ surround ด้วยนะคะ แผ่น ดี วี ดี คอนเสิร์ต แผ่น ซี ดี ต่างๆนะคะ มันก็จะทำงานร่วมกันกับตัวลำโพง Harman Kardon ตัวนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราฟินๆกันแล้วกับออปชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถชมวิวด้วยหลังคาแก้วฟังเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้านะคะ หรือว่าระบบแอร์ต่างๆนะคะ คันนี้เนี่ยยังมีในส่วนของตัวเบาะร้อนเบาะเย็นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะกดปุ่มนะคะมีเบาะร้อนอย่างเดียวนะคะ โทษค่ะ ก็คือกดปุ่มทำให้ตัว Heated Seat เนี่ยทำงานนะคะ เมืองไทยเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้ใช้หรอกคุณเน้งมันร้อนจะแย่อยู่แล้ว อันนี้ก็จริงนะคะ แต่บางท่านเนี่ยลูกค้าก็เล่าให้เน้งฟังว่าจะใช้แทนเหมือนกับถุงน้ำร้อนประคบเวลาเราขับรถนานๆแล้วเราเมื่อยหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดให้มันอุ่นตัวเบาะได้นั่นเองนะคะ ส่วนเบาะหลังนะคะ ก็ยังเป็นเบาะสองที่ที่สามารถนั่งได้นะ ถึงแม้ว่าแบบไม่ได้สบายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Saloon นะคะ แต่ก็เรียกว่านั่งได้ระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวจะนั่งแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ เวลาที่เราจะเข้าในรถนะคะ ก็ทำง่ายมากๆ ก็คือเพียงแค่เราเนี่ยพับเบาะลงมาแบบนี้ มันจะ สไลด์วืบไปข้างหน้าแบบนี้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ก้าวเข้าไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็นั่งลงสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะทางด้านบนเนี่ยนะคะ หากท่านไหนที่สูงเกินสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยต้องบอกว่าหัวจะติดนะคะ นั่งไม่สบายนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเบาะหลังของรถ Coupe เนี่ยเขาเรียกว่ามีไว้เหมือนแถมอ่ะไม่ได้มีไว้ใช้เป็นหลักนั่นเองนะคะ ก็เลยเรียกว่าพอนั่งได้ ในส่วนของ legroom นะคะลองพับเบาะกลับมาให้ดูนะคะ ก็ จะเหมือนประมาณเดียวกันก็คือถ้าสูงประมาณเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะนั่งไม่สบายแล้วนะคะ อย่างเน้งอย่างเงี้ยนะคะไซส์ compact หน่อยนะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็เรียกว่ายังนั่งได้สบายๆนะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีคอนโซลนะคะ ใส่แก้วได้สองใบนะคะ เบาะข้างหลังก็จะเป็นสีแดงเป็นรูปทรงสปอร์ตนะคะ เหมือนกันกับตัวข้างหน้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่ใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ มีพื้นที่เก็บของแบบโอ้โหกว้างขวางเลย แล้วถ้าหากช่องนี้ยังกว้างไม่พอเราสามารถที่จะทำดึงสลักแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในนะคะทำการพับเบาะแบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ ก็คือจะพับฝั่งหนึ่งเปิดฝั่งหนึ่งหรือพับสองฝั่งเลยพร้อมๆกัน ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใส่ของยาวๆนะคะ จากด้านหลังเนี่ยไปถึงด้านหน้าเลยนะ เรียกว่าจะทุงก๊อฟจะกระเป๋าเดินทางจะอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจัดกันได้แบบสบายๆเลยนั่นเองค่ะสำหรับ E Coupe นะคะ amg นะคะ รุ่นท็อปสุดค่ะเบาะแดงเกียร์ เจ็ด สปีด เลขไมล์ หกหมื่น กิโลที่เนี้ยบหาตัวจับยากแบบคันนี้นะคะ มีค่าสินสอดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห เรียกว่าในราคานี้เนี่ย บางคันนี่คือสภาพนี่คืออย่ามาเทียบกับคันนี้เลยดีกว่านะคะ ใครได้คันนี้ไปนี่เรียกว่าคุ้มแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยเรียกว่าจัดไฟแนนซ์อาจจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านบวกลบนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ เดือนนึง สองหมื่น กว่าบาทนะคะ เรียกว่าเป็นยอดที่ไม่หนักเกินไปนะคะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นั่นเองค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากขายมากๆนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมายแอดตามด้วยชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ